พีรพัฒน์เบด้วยครับ เกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับเป็น King Devil ครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ เกม ในคู่แรกก็ต้องบอกว่า เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมที่ตอนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโอ้โห King Devil ฤดูกาลนี้นี่ออกสตาร์ทไม่ธรรมดาครับลงแข่งมา3นัดนี่ชนะรวดครับ โอ้เรียกว่า ผลงานดีทีเดียวครับในฤดูกาลนี้ครับโดยเฉพาะ3เกมแรกครับ นานๆครับทางด้าน King Devil จะสตาร์ทออกมาชนะ3เกมรวดแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าหนึ่ง ใน ผลงานที่ยอดเยี่ยมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากทางด้านช็อปด้วยครับมีส่วนร่วมกับเกมของ King Devil เยอะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีช็อปครับโอ้โหเรียกว่าเกมของ King Devil แตกต่างแน่นอนครับการมีช็อปยืนค้ำในแดนหน้าครับศูนย์หน้าตัวหลักของพวกเขาครับ เรียกว่าตอนนี้ติดภารกิจแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ลงสนามให้กับ King Devil แล้วครับโอ้โหเรียกว่าสำคัญเลยครับทางด้าน King Devil ครับ ตัวผู้เล่นที่มีอยู่นี่เรียกว่าเป็นตัวหลักๆในฤดูกาลที่แล้วครับเพิ่มเติมเข้ามาในฤดูกาลนี้ก็คือทางด้านบูธครับ แต่เกมแบบนี้ครับสำคัญครับ ไม้ ดีตรงกลางมาเจอกับบอยครับวันนี้ เต้ ให้ตามช่องมาแม่แล้วตัวพลิกไหลทางขวามุดโอ้โหได้ยิงขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมุดนี่เป็นฮีโร่ในเกมที่แล้วครับเกมที่แล้วเรียกว่า เป็นผู้ยิงประตูชัยให้กับทางด้าน King Devil ครับมุด เกมที่แล้วใน King Devil เนี่ยโอ้โหเรียกว่ารับทั้งเกมครับ เอาชนะมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ไปสะกิดข้างหลังครับโอ้โหนุ้ยครับวันนี้ ยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับสตาร์ทมาเป็น7ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางด้านพีรพัฒน์เบย์ครับ
ส่งเข้ามา
โอ้โหแล้วดูครับแม่มาดูฟรีคิกระยะสำคัญครับนุ้ยอยู่ที่บอลครับ เลยลูกสูตรแล้วคืนแล้วโอ้โหแปดลูกนี้ไม่ตรงกรอบก็เป็นทางด้านแม็กกับทางซ้ายครับแม่พยายามจะเล่นลูกสูตรเปลี่ยนแกนไปทางด้านซ้ายแล้วแปรครับ ไม่ตรงกรอบครับตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับ เปิดยาวครับอาร์มแม่จังหวะนี้บอลมันสูงไปนิดหนึ่งครับถือว่า ใกล้เคียงทีเดียวครับจังหวะนี้เพื่อนเก็บบอลลงไม่ได้ครับ เพชรข้ามฟากออกมาทางซ้ายแม็กดูว่ามองในกรอบว่าแม็กขยับ เราให้สั้นๆมาที่บอยครับ แม่จังหวะสุดท้ายฉลับครับเอาได้ทีครับเพชรไหลทางขวามานุ้ย โยกแล้วเอาจังหวะนี้คืนบอลลั่นไปเองครับแล้วเจอลุมสองคนเอาบอลไปได้ครับดูว่าคิงเดวิลดักกลับมาแต่ว่าจ่ายบอลลูกนี้ไม่มีใครครับทางด้านขวา ก็ต้องบอกว่าแม่ สำหรับโอ้เกมนี้นี่ต้องเน้นเกมรับไว้ก่อนครับท่านคิงเดวิลเพราะว่า จากตัวผู้เล่นนี่ไปลองแน่นอนครับแม่แล้วก็ จังหวะยิงลูกนี้ใกล้เคียงครับนุ้ยครับแม่เป็นโอกาสครั้งแรกของเจ้าตัวเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับคิงเดวิลดูครับ บอกให้เพื่อนขึ้นไปข้างหน้าครับอาร์มครับเปิดไกลลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ ลูกแบบนี้จะได้ฟาวล์นี่ต้องบอกว่ายากครับ พยายามจะไปมองผู้ตัดสินว่าได้ฟาวล์หรือเปล่าครับ อ้าวบอลโอ้โหไปเล่นยากครับลูกนี้ดูครับให้สั้นมาตรงกลางบีจะแตะเราเอามาได้ครับจังหวะนี้ลงแม็กมาหนึ่งคนไปต่อครับแม็กบีแล้วเอาโอ้โหนี่ชัดเจนครับโอ้ลูกนี้ฟาวล์แน่นอนครับจังหวะไปเกี่ยวข้างหลังครับโอ้จะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเจ้าตัวนี่เจ็บด้วยครับโอ้โหตามไปเพื่อนหน่อยครับพีนวัฒน์เบ โอ้โหแม็กลูกนี้ เสียท่าครับโอ้ต้องบอกอย่างนั้นครับ จังหวะโดนแตะหลอกไปเจ้าตัวพยายามจะไปแก้ตัวโอ้โหไปเข้าด้านหลังครับ กำลังจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ถ้าเกิด ช้าไปอีกประมาณก้าวหนึ่งเนี่ยได้น่าจะได้ยิงแล้วครับโอ้โหแล้วแม็กนี่มาจากข้างหลังลูกแบบเนี้ยนอกจากเจ็บตัวแล้วโอ้โหเรียกว่าเสียเปรียบด้วยครับ เสียทั้งฟาวเสียทั้ง เรียกว่า ร่างกายเลยครับแม่ต้องเจ็บด้วยครับจังหวะนี้โอ้เล่นต่อไหวหรือเปล่าครับ แต่ก็น่าจะเล่นไหวครับ แม็กนี่ เรียกว่าเป็นแบ็กจอมบุกอยู่แล้วครับ จังหวะนี้โอ้เรียกว่าเสียท่าเลยครับ ไปเข้าพวดครับจังหวะแรกครับโดนหลอกมาแล้วพยายามจะไปซ้อนเพื่อนครับเกมก็โดนหลอกอีกคนหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะ counter attack ของคิงเดวิลเมื่อสักครู่นี่ได้ลุ้นเลยครับแล้วดูว่ามันได้ฟรีคิกระยะหวังผลครับ ไม้โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วนะพยายามจะเน้นให้มันข้ามกำแพงครับแต่ว่าพอข้ามกำแพงแล้วก็ไปเรียกว่า ข้าม ตาข่ายไปด้วยครับ เล่นสั้นทันทีครับแม็กดูว่ากลับลงมาวิ่งป๋อเลยครับตอนนี้ โดย ย้อนกลับมาแม็กอีกครั้งหนึ่ง ดูว่าข้างในตันหมดต้องข้ามฟากครับเพชร ยังทันครับทางขวาเก็บลงมาครับ นุ้ยจับโอ้โหบอลยาวเกินไปครับแม่ โอ้แล้วทุ่มฟาวครับแม่จังหวะนี้ขาเข้ามาเรียกว่าเข้าไปในสนามครับ เล่นสั้นครับเพชร ขยับหลอกล่ออยู่แล้วแม่จังหวะนี้เล่นที่บอลครับ อย่าทิ้งออกข้างไปได้ยังเป็นลูกทุ่มอีกครั้งของพีณภัทรเบย์ครับ บอย บอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกมก็เรียกว่ายังไม่เจองานยากๆเลยครับนอกจากลูกเมื่อสักครู่จังหวะเดียวครับ เกมผ่านมา6 นาทีเสร็จๆครับยังเรียกว่าเสมอกันอยู่0-0ครับแต่ลูกเกมนี่เป็นทางด้านพีณภัทรเบย์ครับเนี่ยคอมบอลบุกเข้าใส่ทางด้านคิงเดวิลครับแล้วยกมาสวยทางขวาบอลปล่อยตกครับ เก็บไปสุดเส้นแล้วดูครับจังหวะนี้ค้างกันอยู่เปิดย้อนกลับมาไม่ออกครับ ไม้เตะทิ้งครับข้างหน้าไม่มีใครครับบอยแต่หลอกมาทางซ้ายแล้วดึงกลับมาอีกทีนึงหลบมา2แล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายจับบอลยาวเกินไปครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับบอลเล่นสั้นทันทีครับพีณภัทรเบย์ วันนี้ศูนย์หน้ายังไม่มีทางด้านพี่โป๊ะครับเรียกว่าเป็นผู้จัดการทีมเลยครับ เป็นนักผู้เล่นครับ player manager วันนี้ยังไม่อยู่แล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้นี่โอกาสต้องบอกว่าครั้งที่2ของเจ้าตัวแล้วทำได้ทันทีครับ
เพชรมาเล่นแบ็คอะเบอร์9เบอร์9ต่อยเพชร ปล่อยเพชรเล่นแบ็คมึงบุกไปกลางหน่อย
โอ้โหในจังหวะนี้ต้องชมเลยครับแล้วพี่พงษ์นี่โอ้โดนยิงแสกหน้าลูกนี้นี่โอ้ปัดไม่ออกครับ นี่ถ้าเป็นเคนโดนี่ได้แต้มไปแล้วโอ้โห ก็เกมที่แล้วสำหรับคิงเดวิลเนี่ยโอ้เรียกว่าพี่พงษ์นี่เซฟไม่รู้จะเซฟยังไงครับเกมที่แล้วที่เก็บ3คะแนนมาได้ครับ แต่เกมนี้เนี่ยโอ้โหโดนยิงจังหวะนี้ระยะจ่อๆเลยครับแล้วนุ้ยโอ้โหยิงเท้าหนักอยู่แล้วครับขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับพีณภัทรเบย์ประตูที่ต้องการครับ ปลดล็อกตัวเองครับนะเกมก็น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นครับตอนนี้ ส่วน King Devil เนี่ยก็แม่เสียไป1ประตูเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เสียหายครับลูกเกมเนี่ยอาจจะเป็นรองก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดตามแค่ประตูเดียวแบบนี้ก็ ถ้าได้มาลูกหนึ่งก็จะกลับสู่เกมทันทีครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่ครับเพราะว่าลูกเกมเป็นรองอยู่แล้วครับ ทิ้งยาวมาบีจับไม่ดีครับแม่จังหวะสุดท้ายทำหลุดออกข้างไปเองครับสำหรับ King Devil เกมวนกลับไปตั้งกันใหม่ครับอาร์ต เคาะสั้นๆมาเพชรข้ามฟ้าทันหรือเปล่าแม็กยังทันครับ ให้ยัดตรงกลางมาสวยเอาแปะให้เพื่อนลูกนี้บอยกระดกต่อนุ้ยอีกครั้งหนึ่งตัวครับเจอลุมปั๊มที่บอลครับ แต่ให้มาสวยครับอาร์บีดูครับเพื่อนวิ่งนำทางมาแต่ว่าโอ้โหจังหวะสุดท้าย จ่ายแล้วไม่ได้เปรียบครับจังหวะนี้ครับ counter attack ของ King Devil ครับ โอ้จังหวะ counter attack ของ King Devil นี่ครับรับอย่างอดทนครับแล้วก็จังหวะ counter attack ขึ้นทีขึ้นเป็นแผงครับ เรียกว่า ดักสวยครับไม้ โอ้โหดูครับยังไงครับคนเดียวเอาล็อกไปได้ครับจังหวะนี้ปังบอลกับเกมแล้วยิงโอ้โหนี่ครับปัดทิ้งโอ้โหนี่ครับสามคนเอาไม่อยู่ครับ ไปชะล่าใจครับแม่จังหวะนี้พีณภัทรเบดูครับเกือบโดนลงโทษครับ เปิดยัดคราวนี้ไม่มีอะไรครับโอ้โหจังหวะมันต้องได้ยิงต้องบอกว่าบอลมันไปตรงตัวผู้รักษาประตูด้วยครับถ้าออกซ้ายออกขวาซะหน่อยนี่โอ้โหมีโอกาสเลยครับ ไปปล่อยให้ยิงโล่งๆแบบนี้เกมนี่ปั๊มบอลแล้วดูครับเป็นใจให้กับทางด้าน King Devil ครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับแม่สำหรับทางด้านพีณภัทรเบครับเกือบจะโดนตีเสมอครับ จังหวะเรียกว่าไปชะล่าใจนิดนึงครับมา เปลี่ยนตัวเลยครับที่ข้างสนามครับตอนนี้ ถอดมุดออกครับแบ็คขวาครับ ไปมุมครับสำหรับพีณภัทรเบโอ้โหแม็ก วันนี้ดูครับยิงยังไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้สลับกับทางด้านบอลแล้วครับบอลไปเล่นแบ็คซ้ายครับแม็กมาสลับอยู่ทางด้านขวาแทนครับ ทิ้งยาวขึ้นมาก็ไม่แท่งครับจังหวะนี้ ยังเป็นพีณภัทรเบครับที่นำอยู่1-0ครับเกมผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ เคาะสั้นๆนะครับบอย ให้ทางขวาเอาดิแม็กเปิดข้ามไม่มีใครเลยครับ ดักกลับมาได้ครับคิงเดวิลดูว่าลากจี้เข้าหาครับแล้วไหลมาที่ว่างครับจังหวะนี้ เพื่อนก็เล่นไม่ได้ครับทางซ้ายนี่มีเติมมาด้วยครับแต่ว่า จับบอลกลับมาไม่ได้ครับบี เกมแบบนี้เรียกว่าน่าจะคิดถึงช็อปเลยครับถ้าในแดนหน้ามีช็อปอยู่ในเกม counter attack พวกเขาจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ครับ เอาแล้วจับบอลลูกนี้ลื่นล้มไปเองครับ แล้วเปิดลูกนี้ก็ไม่ดีครับเอาทำหลุดออกข้างไปเองครับเล่นสั้นทันทีครับพีณภัทรเบ กลับมาเซตกันใหม่ครับดูครับ พยายามเน้นเกมที่แน่นอนครับ หนุ่ยถอยลงมาต่ำแล้วตอนนี้ลงมาล้วงบอลบ้างครับ หนุ่ยขยับจะเปิดอยู่ให้ตรงกลางมาสวยครับเพชรแต่เอามาทางขวาแม็กแต่งแล้วลูกนี้ไม่ยิงครับล็อกเข้าซ้าย โอ้ง่ายเกินไปแล้วแม่ดูครับ ลูกนี้แม็กไม่ได้เป่าแล้วดูครับไม่โอ้โหจ่ายไม่ผ่านครับ โอ้ถ้าผ่านนี่เป็นเรื่องครับเมื่อสักครู่นี้เต้วิ่งทะลุไปตรงกลางครับ โอ้โหแล้วไหลตัดหลังมาสวยจังหวะนี้แม่เพชรดูครับยังเอาตัวรอดมาได้ครับบางอยู่แล้วล็อกหลบมาได้อาจะสวนครับพีรวัตรเบเพชรเอาลูกแม่จังหวะนี้ให้ ยังแก้กันได้ครับ บอยพลิกกลับมา โอ้โหดูว่าแม่เกมรับของคิงเดวิลก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแน่นเหมือนกันครับ ฤดูกาลนี้พวกเขาทำผลงานได้ดีก็ต้องบอกว่ามาจากเกมรับด้วยส่วนหนึ่งครับนอกจากเกมรุกที่ ถือว่าทำได้ดีในฤดูกาลนี้ครับ3 เกมนี้พวกเขาชนะมารวดครับเก็บ9คะแนนเต็มครับ จับบอลก็ยาวเกินไปซะอีกครับแม่จังหวะสุดท้าย เปิดยาวขึ้นมาครับไม่ผ่านครับดูว่าบอลตกลงมาปอยิงซ้ายข้างไม่ถนัดครับ โอ้ยต้องบอกว่านอกจากลูกที่นุ้ยยิงเข้าไปเนี่ย นอกจากนั้นนี่จังหวะได้ยิงของพีรพัฒน์เป้ก็ต้องบอกว่ามีไม่เยอะเหมือนกันครับจ่าครับมีจังหวะแค่ที่จังหวะที่นุ้ยทำประตูได้ครับเอาแล้วไปจับบอลไม่ดีจังหวะนี้บอยโยกหลบแล้วกลับมาตั้งครับ นุ้ยเข้าขวาไม่ยิงแม่จะไปล็อก เจอลุมสองครับจังหวะสุดท้ายโอ้ดูครับ น่าจะทิ่มเราลูกนี้โดนกระแทกจากข้างหลังครับ เปลี่ยนบีออกครับตอนนี้เอาทางด้านมุดกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านคิงเดวิลครับ เอามาดูฟรีคิกครับอยู่ที่บอลนี่เป็นนุ้ยครับ ยิงไม่ผ่านใช่ไหมจังหวะสุดท้ายมงทิ้งออกข้างไปได้ครับโอ้แล้วเจ็บหัวเลยครับ จังหวะยิงมานี่จะหลบก็ไม่ได้ครับแม่อาร์มกองหลังตัวสุดท้ายครับ ต้องพยายามสกัดแล้วก็ได้ไปลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ มาตั้งกันใหม่ที่แม็กเลยครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาบอล ขวางสนามออกมาทางด้านซ้ายเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพีรพัฒน์เบครับเนี่ยครองบอลเนี่ยเลยครึ่งสนามกองหลังตัวสุดท้าย เรียกว่าเล่นในแดนของทางด้านคิงเดวิลครับเกือบจะตลอดครับแต่ว่าการจบสกอร์แล้วก็ ถือว่า จังหวะจะโคนจังหวะเข้าทำเนี่ยยังถือว่าไม่ค่อยชัดเจนครับวันนี้ เพราะเล่นสั้นครับพีรพัฒน์เบ เซต บอย เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายครับเกม ตอนนี้นี่ขยับทางนั้นเกมขึ้นไปยืนสูงแล้วครับ พอสั้นมาโดยยิงไกลลูกนี้ไม่ผ่านครับ จังหวะเซตบอลกันขึ้นมาสูงๆแบบนี้ต้องระวังครับถ้าเสียบอลเมื่อไหร่นี่ก็โดนสวนกลับมานี่ต้องลงให้ทันเหมือนกันครับ โดยยิงอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โห จังหวะนี้ใกล้เคียงเลยครับ เล่นสั้นทันทีครับพีนวัฒน์เบบอย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกมแต่งเข้าขวาเกมลองบ้างครับมาจังหวะนี้ไม่ผ่านแล้วดูครับจะสวนกลับ ไม้ให้โอ้โหมาดักอยู่แล้วครับ โอ้แต่ว่าจังหวะจ่ายเพื่อนไม่รู้เลยครับโอ้โหแม็ก ลูกนี้ไม่จะจ่ายให้บอลครับโอ้โหไม้นี่จ่ายบอลลูกนี้เพื่อนโดนดักอยู่แล้วครับแม่ไปจ่ายลูกนี้โอ้โหเกิดเสียท่าครับน้ำหนักขาดเกินไปครับให้เบาไปหน่อยครับเกือบจะโดนฉกไปแล้วทำประตูได้ครับสำหรับคิงเดวิลแม่ เล่นสั้นๆครับคิงเดวิลมาที่อู๊ดครับ ให้ตะลุช่องไม่ผ่านครับจังหวะนี้เอาครับโดนดักกลับมาครับ 1-2 ลุยไหลทางขวาครับมาที่แม็กครับ แต่ดึงย้อนหลังแล้วไม่มีใครเลยครับ ให้ทางขวาเต้ทันหรือเปล่าวิ่งควบมาจังหวะนี้ยังทันครับไม่ออกแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเอาไปโดนบอลออกหลังครับ โอ้ต้องบอกว่าบอลเป็นใจครับลูกนี้แม่บอลนี้วิ่งมาด้วยความเร็วครับหยุดไม่อยู่ครับ เป็นเตะมุมครับของคิงเดวิลครับ เปิดไปเอ้าเสาสองโอ้โห แม่จังหวะนี้บอลมันย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับโอ้โหนี่ แลบขึ้นมาครับไม่มีใครดูเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่แต่ว่า จังหวะที่ จะเล่นบอลในบอลมันมาย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับโอ้โหไม่งั้นนี่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ โอ้โหดูว่าคิงเดวิลวันนี้รับอย่างอดทนจริงๆครับเน้นเกมรับให้แน่นอนไว้ก่อนครับ แม็ก บอลยิงไกลโอ้โหไปไหนไม่รู้ครับแม่ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสาดยาวเลยครับลูกนี้เกมมงทิ้งครับตรงกลางมุดแหมมงกลับมาดีด้วยครับปูด เปิดยาวทิ้งทางขวามาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับบอลเก็บมาได้แล้วตูนก็จังหวะนี้เข้าพวดจะโดนสวนกลับครับแล้วตรงกลางนี่มีพื้นที่ครับมาได้แล้วให้จังหวะนี้ป้าเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับทางขวานี่พอเสียบอลแล้วไม่ยอมลงมาครับโอ้โหดูครับ คิงเดวิลครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าทำเกมรุกแล้วไม่เสียบอลในแดนหน้าครับ จังหวะลงกับลงไม่ทันครับโอ้โหแล้วพี่วงก็ไม่รู้จะเซฟยังไงครับโดนเพชรปาต่อแบบนี้ครับ โอ้ระยะเผาขนเลยครับตรงนั้นครับประมาณหลาสองหลาครับ ไม่เหลือลูกนี้ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยพอเติมกันขึ้นไปเยอะคิงเดวิลลงไม่ทันครับ โอ้วันนี้นี่มีปัญหาเลยครับการพอ จังหวะเขาได้แท็กเนี่ยดันขึ้นไปสูงแล้วพอเสียบอลครับเข้าบอลกันพวดครับ ขวางสนามออกมาทางขวาแม็ก ให้มาตุ้ยจับไม่ดีครับตอนนี้ปั๊มบอลเอาชนะมาได้อาร์ม 1-2 มาตรงกลางครับแล้วเปิดไม่ผ่านครับไม้กลับไม่ดีเหมือนกันบอล นุ้ย เกี่ยวลงมาแล้วข้ามฟากเลยครับขึ้นทางซ้ายครับเกม เพชรเปิดไม่ผ่านครับแล้วดูว่าปูดสปีดลูกนี้จังหวะท้ายฝาแล้วแม่ไปเข้าข้างหลังครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเยอะสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เอาแล้วมาดูว่าจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของคณะคิงเดวิลครับ อูดนี่ดันขึ้นไปสูงแล้วเรียกฟาวได้ครับจังหวะสุดท้ายเป็นฟรีคิกครับ เอาแล้วมาดูครับก็ถือว่าต้องเน้นเลยครับสำหรับคิงเดวิลช่วงท้ายเกมอาร์ม ปั่นมาแล้วโอ้โหบอลมันโค้ง หลุดออกนอกกรอบไปซะอีกครับแม่ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เพชรไปเล่นเองครับเล่นสั้นครับบอล อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้แค่1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับย้ำอีกครั้งครับ นุ้ย สับขาหลอกล่ออยู่มาดูครับ เพชร ชิปมาที่ว่างทางขวามาที่แม็กครับตัวสุดเส้นเจอกับอาร์มจังหวะสุดท้ายไม่ปล่อยเลยครับ ไปทิ้งออกข้างไปได้ครับยังตามหลังอยู่0-2ครับสำหรับ King Devil ครับแต่ดูครับรูปเกม ก็ต้องบอกเป็นทางด้านพีรพัฒน์เป้ครับได้บุกเดินหน้าเข้าใส่ครับ เพชร ดึงแล้วลื่นนิดหนึ่งยังได้อยู่ครับบังจังหวะนี้ โดยยิงไก่ทีคราวนี้ไม่มาแล้วก็ หมดเวลาครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกม